สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan มาค่ะ พ้อกันกับเอ้ยก็พามากินกาแฟเนาะค่ะเนาะหรือว่าดื่มกาแฟแม่นบ่หม้อกาแฟเนาะค่ะหม้อกาแฟแล้วก็ถ้วย กาแฟด้วยจ้ามาค่ะว้ายจะแม่นหอมเนาะค่ะเนาะโอ้ยมีแหงก็ชื่นใจค่ะมาค่ะเอ้ยนภามาหูบกาแฟได้จ้าโอ้ยมีแฮงมีค่ะมีแฮงมีแฮงด้วยจ้ากาแฟจ้ากาแฟอันนี้ก็ค่อยๆจิบไปเบิ่งอากาศค่ะอากาศก็พันอันแต่ว่ามันเป็นอากาศดีเด้อค่ะเอ้ยบ่ได้ว่าอันจะว่าอ้าวเรามาจ่มมันเรื่องอากาศแต่เฮอฟังอีเราบ่แม่นค่ะที่เอ้ยเว้านี่ก็คือมันเป็นอากาศดีค่ะอากาศดีแต่ว่ามันก็เป็นอันขมุกขมัวเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นเมืองหนาวเมืองเอ้ยอยู่นี่มันเป็นเมืองหนาวมันเป็นฤดูหนาวค่ะตอนนี้ก็แดดก็ออกเด้ค่ะแดดออกแต่ว่ามันก็คือว่าเนาะค่ะเนาะท้องฟ้าก็เป็นสีหม่นๆว่าซั่นดอกปะนำเนอเฮือนนี่ก็เปิดไฟหมดเด้อค่ะคำซั้นก็มืดมืดก็คือถ่ายก็เป็นมัวๆขนาดนี้ก็ยังเป็นมัวๆเนาะค่ะเนาะสภาพภูมิอากาศว่างั้นเถอะปะเอาแบบธรรมชาติเนาะค่ะเนาะธรรมชาติที่ว่าเบิ่งกันแล้วสบายๆแม่นบ่เฮาบ่ได้เรื่องเยอะเพราะว่าเอยก็บ่แม่นคนนั้นเป็นเป็นคนเรื่องเยอะค่ะเอยเป็นคนง่ายๆง่ายๆสบายๆนี่ค่ะมาพามากินกาแฟเด้อค่ะเด้อกินกาแฟหรือว่านั่งดื่มกาแฟหรือว่าจิบกาแฟค่ะแล้วแต่น่ะเอิ้นน่ะเว้าเนาะค่ะเนาะพามาคุยภาษาญ้อให้ฟังได้ภาษาไทยได้ซับกันเนาะค่ะเนาะลางเทื่อก็มีภาษาบ้านอันท้องถิ่นที่เอยอยู่รอดออกมานำแม่นบ่ลางคำมันแปลบ่ได้ก็ต้องเว้าเป็นภาษาเพิ่นเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ม่วนๆอันตอนเช้าๆค่ะคุยกันม่วนๆทักทายกัน อันแบบแม่บ้านแม่บ้านยุโรปค่ะ ก็อยู่เรือนเอ็ดหั้นเอ็ดนี้เนาะค่ะเนาะ อันฟังข่าวแด่อันน่ะอันเปิดอันเน็ตเบิ่งลางเทื่อก็ฟังอันวิทยุเนาะค่ะเนาะ วิทยุก็เดี๋ยวนี้ก็เพิ่นก็อันมาเปลี่ยนเมื่อครึ่งปีที่แล้วเด้อค่ะวิทเว้าเรื่องวิทยุเนาะค่ะเนาะมันก็มีหลายสถานีแต่ว่าเพิ่นเพิ่นมาปรับระบบใหม่ทางเรือนเอื้อยนี่มาปรับระบบใหม่ก็ต้องอ่าระบบเก่านี่บ่ได้ใช้ค่ะ เดี๋ยวนี้น่ะมันก็ต้องเข้าทางทีวีเนาะค่ะเนาะโทรทัศน์ก็คือเปิดหมดมื้อหมดเว็นถ้าบ่เปิดหมดมื้อหมดเว็นก็ต้องไปซื้ออันเสาอากาศน้อยๆเนาะค่ะเนาะขึ้นมาเพื่อมารับถ้าเราน่ะฟังเด้อค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนเพิ่นบ่ค่อยนิยมเบิ่งเอยที่สังเกต อันเรือนเอื้อยนี่ยังเป็นอยู่ค่ะเพราะว่าเอื้อยยังเป็นคนแบบรุ่นเก่าๆอยู่รุ่นอันแฟนเอื้อยก็เป็นอันคือฟังวิทยุฟังเตออยู่ค่ะก็คือวัยรุ่นคุณสอว่างั้นเถอะปะเดี๋ยวนี้ก็ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่ได้ทอบ่ได้ฟังซ้ำเอยว่าเพราะว่าเพิ่นมีโปรแกรมของเพิ่นต่างหากเนาะค่ะเนาะมีอันเพิ่นชอบอันเผอเพิ่นก็เข้าไปอันทางอินเทอร์เน็ตเพิ่นก็ฟังอันของผู้หั้นแม่นบ่ข่าวนี่เพิ่นก็อ่านทางอันข่าวสารการเมืองของอันที่มันอยู่นำเน็ตเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเรือนเอื้อยตุ๊กตานี่เพิ่นยังเป็นข่าวอันที่ว่าออกนำสถานีวิทยุเอื้อยยังฟังอยู่ค่ะเอื้อยชอบฟังแบบนั้นอยู่มันเพลินดีเพิ่นอ่านข่าวแล้วเราก็นั่งฟังซี้ค่ะแล้วเพิ่นก็มีการเปิดเพลงให้ฟังนำซี้ค่ะก็แฟนเอื้อยก็มาเฮ็ดระบบใหม่อันก็ต้องมาเพราะว่าเพิ่นเอาออกไปทีแรกระบบเก่าที่ว่าเปิดอันรับสถานีใดนี่เพิ่นเพิ่นตัดออกค่ะเดี๋ยวนี้ต้องเพิ่นเข้าทางทีวีเนาะค่ะเนาะทางทีวีเพิ่นเปิดทีวีไม่หมดมื้อเพิ่นเอ้ยเพิ่นบ่มักค่ะเว้าตรงๆเนาะค่ะเนาะแล้วเมื่อเปิดทีวีแล้วแค่มาฟังวิทยุออกนำทีวีเฮาเพิ่นบ่ชอบเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาถ้าหั้นเฮาก็ไปอ่านอย่างอื่นก็ได้แม่นบ่ก็เลยบ่ได้ทำก็บ่ได้เปิดก็แฟนเอื้อยก็เลยมาซื้ออันเสาอันน้อยๆเนี่ยค่ะเครื่องรับน้อยๆแล้วก็เพิ่นก็มีการติดตั้งเพิ่นก็เลยมาเป็นแบบระบบเก่าแต่ระบบเก่าแต่ว่าอันเอาเครื่องใหม่มาใส่ว่าหั้นเถาะปะก็เฮ็ดได้อยู่ค่ะก็ถือว่าใช้ได้ก็ต้องหาคลื่นกันทีแรกเดี๋ยวนี้ก็เป็นปกติค่ะตอนใหม่ๆเพราะว่าเพิ่นมาอันคนมันบ่ค่อยฟังเนาะค่ะเนาะคนบ่ค่อยฟังแล้วเพิ่นก็เลยอันเอาแต่ว่าสถานีวิทยุมันก็ยังอยู่เด้อค่ะแต่ว่ามันมันสิเป็นอีกแบบหนึ่งเอยว่าหั้นเอยก็บ่ได้ศึกษาเยอะหรอกค่ะเพราะว่าอันแฟนเอยทำแล้วก็เลยแล้วไปก็เลยเปิดฟังก็เป็นปกติของเอยอยู่แต่ว่าที่ว่าเอยใช้ให้ฟังนี่ก็ก็แม่นความเอยตุ๊กตาพาฝันอีหลีเด้ค่ะคนสมัยนี้เพิ่นบ่ค่อยฟังวิทยุเพราะว่าเพิ่นมีอันมันมีสื่อเยอะเนาะค่ะเนาะสื่อทางอินเทอร์เน็ตเยอะมันก็เลยมันอยากหมดมันมันน่ะหมดรุ่นบ่เอ่ยว่าซินี้ปะมันก็ยังมีให้ฟังค่ะแต่ว่ามันสิบ่ได้มีอันที่ว่าคือเยอะๆสินะคะมันก็น้อยลงเอ่ยว่าหั้น อันนี้ก็แฮ่งไซเนาะค่ะเนาะความเปรียบเทียบของว่าการ การไปแบบสมัยใหม่ว่าหั่นน่ะไปสมัยใหม่กับสมัยเก่า ซีดีลงนี่ก็แทบน่ะบ่ได้ใช้แล้วเด้ค่ะ ลางคนเพิ่นก็เก็บเก็บทิ่มค่ะเก็บทิ่มขยะซื่อก็มี เอ้ยที่เอ้ยเห็นนะเฮือนเฮือนเอ้ยนี่ยังยังใช้อยู่ค่ะเอ้ยยังเป็นระบบเก่าอยู่เอ้ยยังใช้เพราะว่าเครื่องมันยังดีอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หั้นเพิ่นสิมีอัน Toolbox เนาะค่ะเนาะอันมีมีเครื่องอัน คือบ้านเฮาเนี่ยค่ะมันก็คล้ายๆกัน อันเดียวกันนั่นล่ะเพราะว่าอัน มีที่ว่าเข้าไปแล้วก็ต้องจ่ายเงินรายเดือนเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีเพลงที่เฮามักอันเติมมันก็มีหมดเนาะค่ะแต่ว่าของเฮือนเอ้ยนี่ยังเป็นอัน ใช้แผ่นอยู่ค่ะเพราะว่าเอ้ยคิดขี้ดายพูดตรงๆเนาะค่ะเพราะว่าเครื่องยังดีอยู่แล้วก็ เพลงก็ที่เฮาซื้อมานี่มันเปิดได้แล้วก็ฟังได้อยู่เนาะค่ะเนาะเอ้ยก็เลยบ่ได้เอา ก็ถือว่าเป็นระบบเก่าอยู่เด้อค่ะเฮือนเอ้ยนี่ก็ใช้แผ่นซีดีอยู่ แต่ว่าส่วนมากเพลงก็ฟังเพลงที่เฮามักเนาะค่ะเนาะเพลงที่เฮาอั่นฟังประจำแล้วเฮารู้จักเมโลดี้เฮาร้องได้เนาะค่ะเนาะฮือๆฮาๆไปตามอันสไตล์เอ้ยนี่บ่ค่ะ แต่ก็เพลงวัยรุ่นนี่ก็ ม่วนไปอีกแบบเนาะค่ะเนาะวัยรุ่นก็ฟังนำอัน ลางเทื่อหลานเพิ่นมาเพิ่นฟังเพิ่นเปิดเพิ่นก็เพิ่นก็มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ อันนี้ก็บ่เว้ากันค่ะเพราะว่ามันเป็นโลกสังคมยุคใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็ปรับปรับตัวเข้าเอาว่าเอ่ยว่าหั่นปรับตัวเข้าอันอันนั้นเอาถ้าว่า ทางอินเทอร์เน็ตนี่ก็ถ้ามันมีรหัสเนาะค่ะเนาะที่ว่าลางเทื่อเพิ่นก็เอามาอัน เปิดเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องใส่คีย์อันรหัสเข้าไปก็ มีเพลงให้ฟังว่างั้นเถอะปะ ถ้าบ่ซั้นก็ก็ต้องไปซื้อตามอัน ตามระบบเพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเอ้ยบ่ได้ทำเนาะค่ะเพราะว่าอัน มันมีที่เบิ่งเยอะแยะเอ้ยว่าหั่นบ่จำเป็นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบางคนมันก็ทำเด้อค่ะเพิ่นก็ชอบ คืออันระบบทางเหินเอ้ยนี่ก็โปรแกรมของอันอันกีฬาเนาะค่ะของสปอร์ตนี่ก็เดี๋ยวนี้ก็ต้องได้จ้างเบิ่งเด้อค่ะ แต่ก่อนเพิ่นเบิ่งฟรีเนาะค่ะเนาะเพิ่นมีช่องให้เบิ่งแล้วก็เบิ่งฟรีเดี๋ยวนี้ต้องจ้างเสียก็หลายหลายเหรียญต่อเดือนนะคะก็ทุกอย่างเป็นเงินไปหมดอะว่าเดี๋ยวนี้ต้องจ้างเบิ่งถ้าบ่มีช่องเพิ่นก็มันก็บ่มีข่าวออกมาเนาะค่ะเนาะเว้นแต่เฮาน่ะเข้าไปเบิ่งทางอัน มีเดียที่เฮายินกันว่าหั่นดอกไปทาง YouTube ทางตัวนี้เพิ่นสิมีออกอยู่ เราก็เบิ่งได้แต่ว่าท่านน่ะติดตามอีหลีก็ต้องเสียเงินเป็นรายเดือนค่ะ เพิ่นปรับระบบใหม่หมดเลยค่ะทั้งแข่งกีฬาพวกฟุตบอลพวกแข่งรถทุกอย่างเนาะค่ะเนาะจักรยงจักรยานนี่ เข้าเป็นระบบของสปอร์ตเพิ่นหมดค่ะ ก็ปีนี้เพิ่นมาเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะมันเพิ่นก็เปลี่ยนมาพยายามมาหลายปีแล้วก็เลยเห็นว่าปีนี้ก็ถ้าคนน่ะเบิ่งกีฬาก็ต้อง ก็ต้องอัน เข้าไปเสียเงินว่างั้นเถอะปะ อันนี้ก็ใช้เนาะค่ะหาเรื่องมาอันพามากินกาแฟแล้วก็เลยมาอันเม้าท์มอยเนาะค่ะเนาะคุยเรื่องว่ามันแต่เรื่องมันเปลี่ยนแปลงเนี่ยความเปลี่ยนแปลงนี่มันเปลี่ยนตลอดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮาน่ะเฮาน่ะตามเพิ่นแบบวิถีเหลือเฮาน่ะตามไปเพิ่นไปทุกอย่างหมดเฮาก็เสียเงินไปหมดทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ทั้งๆที่ว่าของเก่ามันก็ยังดีอยู่สินี่นะที่เอยใช้ให้ฟังมันก็แล้วแต่คนเด้อค่ะเอยบ่ได้เว้าเผอเด้ออย่าอย่าอย่าอันเห็นเอยเว้าแบบนี้ก็อย่ามาเครียดเถอะเอยเด้อค่ะเด้อว่าอ้าวเอยตุ๊กตาเราอันเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้บ่เด้อค่ะอันนี้ก็ตามใจคนดูเนาะค่ะเนาะตามใจคนฟังแม่นบ่ตามใจคนดื่มเด้อค่ะเด้ออันนี้บ่ได้เว้าเผอจักอย่างค่ะที่ที่อันนี้ก็คือเว้าเรื่องวิถีชีวิตบ้านๆแบบเอยเนาะค่ะเนาะความเป็นอยู่แบบบ้านๆแบบทางนี้ค่ะแม่บ้านเอยก็ทำงานบ้านเอ็ดนั่นเอ็ดนี่จ่ายกับข้าวเนาะค่ะเนาะคือความเป็นอยู่แบบบ้านๆเนาะค่ะแบบธรรมดานี่ค่ะเอยก็เลยใช้ให้ฟังว่าความเปลี่ยนแปลงทางระบบอันทีวีนี่มันก็มีค่ะมันก็เปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนเนาะค่ะเพราะว่าโลกเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแม่นบ่แต่ว่าคนเฮานี่มันน่ะตามไปตามเพิ่นได้แบบเหลือนี่ค่ะตามไปทางเหลือตามไปทางอันที่ว่าเฮาบ่อยากเสียเงินหลายเฮาก็อยู่นิ่งๆเนาะค่ะเนาะถ้าเฮาว่าเออเฮาสามารถจ่ายได้หรือว่าอันบ่มีปัญหาอยากเบิ่งไปหมดทุกอย่างก็ก็ต้องตามโลกสมัยใหม่ไปแม่นบ่อันนี้อันนี้แฮ่งมันเป็นความคิดแบบเอยดอกค่ะถ้าว่าเอยเว้าบ่ถูกก็อย่าเครียดด้วยกันเนาะค่ะเนาะเพราะมันเป็นการหาเรื่องมาคุยอันช่วงเฮากินกาแฟถ้าน่ะเฮอมาเอยมานั่งอันซื่อๆอยู่นี่ก็เพื่อนๆก็กดหนีหมดบ่แม่นบ่เราบ่เว้าโตโอ๊ยคงบ่เบิ่งแล้วแม่นบ่เฮาก็บ่เบิ่งโตแล้วเฮ้ยเฮาโตบ่เว้าเตอเฮาบ่เฮาบ่เฮาไปอันเบิ่งช่องอื่นว่าแม่นบ่เพิ่นไปเบิ่งช่องอื่นนี่เพิ่นไปอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าน่ะหาเรื่องเตอมาคุยจนว่าอันกินกาแฟหมดถ้วยสิเนี่ยค่ะอันนี้ก็ได้เว้าเรื่องความเปลี่ยนแปลงทางอันการเบิ่งทางทีวีค่ะทางเมืองเอยทางทีวีทางวิทยุเนาะค่ะเนาะการอันเบิ่งสปอตนี่ก็ต้องได้เสียเงินค่ะบ้านเราก็มีแล้วเนาะค่ะเพราะว่ามันท่านก็มานานมันเป็นทั่วโลกว่างั้นเถอะปะก็อันนี้ก็มันเป็นอันธรรมชาติเนาะค่ะเนาะธรรมชาติก็ผู้เหลือก็ทำงานก็หรือว่าสร้างบริษัทมาก็อยากมีอันกำไรเนาะค่ะเนาะก็เนอมาอยู่ซื่อๆเพิ่นก็บ่ไปแล้วแม่นบ่มันก็ต้องมีการหมุนเวียนการอันเปลี่ยนกฎเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็บ่เว้ากันค่ะเปลี่ยนกันในทางที่ดีถ้าทางบ่ดีเราก็บ่ทำแม่นบ่ถ้าทำเพื่อตัวเองมีปัญหาเราก็บ่ทำเด้ค่ะเอยคิดแบบนี้เด้อืมแต่ว่าดื่มกาแฟนี่มันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะประจำบ้านแบบสไตล์เอยตุ๊กตาพาฝันเด้อจ้า กาแฟก็หมดถ้วยแล้ว ฝอยก็ฝอยแล้วเนาะค่ะเนาะจักฝอยเรื่องเตอฟังมีหมด ฝอยเฮอฟังก็คำว่าฟังบ่รู้เรื่องก็เบิ่งเอ้ยกินกาแฟไปแล้วกันเด้อค่ะเด้อเบิ่งเอ้ยกินกาแฟเบิ่งสำเนียงกันเว้าภาษาญ้อแบบบ้านเอ้ยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแดดออกค่ะ สดชื่นแล้วบัดนี้ สดชื่นแล้วมื้อนี้วันน่ะไปกวดอัน กวดสนามค่ะ สนามน้อยๆหลังเฮือนเอ้ยนี่ นะไปเก็บขยะคำว่าผู้เหลืออยากอันมาทำงานก็ทำเอ้ยถ่ายลงก็มาเบิ่งค่ะคำว่าลางเทื่อเอ้ยก็บ่ได้ถ่ายลงเนาะค่ะลางเทื่อว่ามันเซ็งกันก็ บ่ถ่ายเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็พากันกินกาแฟแล้วก็เป็นวันที่สดชื่นค่ะแดดออก แดดออกก็มีความสุขเด้อค่ะสำหรับเอยนี่ค่ะถ้าว่าแดดออกจ้าๆนี่เอยได้พาไปนั่งตากแดดเด้อ <laughs> อันนี้คุยคุยให้ฟังซะก่อนค่ะเว้าให้ฟังซะก่อนแบบม่วนๆอะกาแฟหมดถ้วยทุกอย่างก็เว้าให้ฟังมาแล้วเนาะจ้ะเนาะตอนช่วงนี้แล้วก็เอยสิบอกว่าขอบคุณหลายๆหลายๆค่ะที่เข้ามาเบิ่งเอยตุ๊กตาพาฝันแบบม่วนๆเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ